ออดหลอดอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มาใกล้แน่หนองอึ่งครับผม
ครับ
หาอยู่หากินเป้าหมายเฮาโอ้น้ำหน่อยแห้งพี่นี่เนาะ
น้ำแห้ง
น้ำแห้งครับบ่แห้งดอกน้ำมีอยู่แต่ว่ามันอยู่เลิก
มา
มันบ่ขึ้นมาในงานหน้า
แต่ ว่าก็พอใช้ได้อยู่แม่นบ่
ก็สิบื้นๆใส่อยู่ครับพอได้คลิปแน่บ่หาได้ป้ากินแลก เพราะว่าเฮามีก๊อกสองอยู่อันก๊อกนี่บ่ผ่านเฮาก็ไปก๊อกสองแต่ก๊อกสองอันแผนสองนี่มันอยากห่างฟาร์มเฒ่าแก่แน่อยู่เด้ คันอยู่ใกล้มันสิได้เพื่อใส่เป็ดใส่ไก่เราอยู่
ห่างเป็น 40-50 กิโลนี่มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับผมพี่น้องเดี๋ยวลุ้นกันนะว่าสิเป็นจังได
มาใส่เบ็ด ครับผมมาหามันหมานเนาะ
เท่าแก่แล้วครับผมพี่น้องครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
แก่พามาว่าหั่น
เอาอีกแล้ววันนี้ใส่วิ่งเลยครับ
คันเว้าเรื่องฟาร์มมันตื่นเต้นแห้งเลย ไปติดตามมันครับผม
หลุดเบิ่งพี่น้องเอ้ย สิมานบ่หลุดน้ำกันเบิ่ง
นี่นะครับผมเหยื่อกับเป็นเหยื่อขี่กะโลอีกครับผม เบ็ดกับเป็นเบ็ดเบอร์16
เบ็ดเก่าไพโอเนียคือเก่าครับแต่ว่า
ของปีไก่
ยังคมอยู่เบ็ดหมัน
ของไพโอเนียเบอร์16เด้อพี่น้องนะนี่
เบ็ดหมันอยู่เบ็ดหมันอยู่
เนี่ย
คันถือก็คือได้คันบ่หลุด
ถูกต้องครับผม
เนาะ
อ่ะโอเค
ฉันบ่ได้ก็สิได้กินปลากระป๋องนะ
<laughs>
ครับใส่เบ็ดกันครับพี่น้อง
แรงแหกมันพี่น้อง
ใส่เบ็ดกันลังแหลแหงมัน
ปลามันดิ่นอยู่
ปลาดินนี่เด้อ
แรงแหกมันพี่น้องเอ้ยมีปลามีปูบ่เนาะฮะ
เนี่ยเขาก็เนี่ยขี่กระเดือน
ก็เดือนหน่อย
ขี่เดือนหน่อยพี่น้อง
หาน้ำใส่เบ็ดยากพี่น้องเอ้ยฝนตกก็ตกเพราะกระจ้าเนาะ
ตกข้อกระเทย
ตกเพราะกระเทือน ผู้ละ กลางเดือนกันยาพุ่นเด้อว่าสิได้ใส่
ครับไปลังแหลกแหงมัน มัน
ได้กินแรงเด้อ
บรรยากาศครับ โอ้ถ้าฝนกระตกอย่างนี้ฝนลิ่นเลย
ตกปลาเห็ดบ่
ตกปลาเห็ดจริงจะตกในเมืองวุ้น เดี๋ยวให้ใส่ไปกันนะพี่น้องเอ้ย
ทำเดี๋ยว
จะติดตามมันก่อนไปเรื่อยๆก่อน ใส่ไปก่อนมันสิคำ มามันมืดก็ว่าล่ะ
บ่ว่าเห็นหู
มันสิไปเฮ็ด ติดตามกันพี่น้อง นะครับพี่น้องผ่านมา10 กว่าหลังเลยพี่น้อง เริ่ม สิมืดสิค่ำแล้วตะเวนค่ำคอยลงมา เขาห่างนี่เนาะค่ำมากก็ได้
ทำท่าเพิ่นอาศัยออกจากบ้าน ขับมาแรงมา
มีเพนพี่น้องเอ้ยครับมาแรงมาจาก
อย่าออกแต่บ้านนอกบ้าน
เดี๋ยวออกแต่เหียนแต่ซ่านเพิ่นว่าโอ้ยจังเหนียวใด
หาเรื่อง หา แผนวางแผนไว้ออกแต่นอกบ้าน
วางแผนผิดจังมือดอก <laughs> ย่านอยู่
หมูสิขาดที่เนาะ
ต้นเขาเอิ้นหยังเอิ้นจอกบ่
จอก
ติดตามมาพี่น้องเอ้ย
กายเคยมาอยู่ แต่ว่าน้ำมันหลายกว่านี้ น้ำไม่เยอะ
ใส่เบ็ดก่อนพี่น้อง นั่นล้างเด้บ่มานำบ่ ฮะ นี่ล้างบ่ บ่ถิ่มบ่
ล่ะ เบ็ดล่าล่างงางอยู่ของเขา
ไปพี่น้องขอใส่ก่อน มันสิมืดแล้ว
ไปแล้วครับพี่น้อง
ฮะ เดี๋ยวไป พอ ใส่ละตู้บ่
อยู่ในดวงไฟ
โอ้ นั่นบ่
ปักไว้นั่นแหละเนาะ
ปักไว้เลย ไปแล้วบ่
ยัง นี่เด้ตัว
โอ้ นั่นบ่ โอ้ เอาย้อนใส่ปากเลย
มันบ่ขาบคือปลาบูเว้ย เนาะ
เอา เอามาลุ้นด้วยกันบ่พี่น้องเอ้ย
เห็นโตแล้วครับผมพี่น้อง
เอาไม้แล้ว ไป ช่วยกันใส่พี่น้องเอ้ย
นี่เด็กใส่แล้ว
ใส่เด้อ มาเลย
ยังเด้อ โอเค เสร็จแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราจะย่างเลาะกลับบ้าน มึงว่าสิออกมาเป็นรูปแบบใด สิมานบ่มานติดตามมึงครับผม มาครับลุงแบงค์ บ่ต้องห่วงนะ
ได้อยู่ ได้แล้วล่ะ แนวกินแลงน่ะ หอย
นี่
สะสมให้ปากเลยน้องเลย
ถุงตำ ถุงตำดำขาว
ดำ
ดำตัวบักหอย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอานก
ฮะ น่าจะซึ้งอยู่มั้ง
ว่าแต่ห่างต่อ โอ้ ห่างนกหลายครับ
เอาไปพยายามจากคุณไปเนาะ
ติดตามดูครับผม เสร็จแล้ว
ไอ้แก้วว่าถึงแล้ว
ที่มือปลาคอ
บ่
โอ้ย หลุนโหล
โอ้
โอ้ หลุด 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 เดี๋ยวมันหลุดเลย
โอ้ย
โอ้ มีปลาอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
โอเคนะ โอ้ย
โอ้ย
เอ้ย หลุนกำลังงามเลยครับผม
โอ้ย คือจ่อย
จัง
มันปลากั้ง ปลากั้งเลยนั่น ปลากั้งหรือปลาขอ ปลากั้ง
โอ้ ปลากั้งที่หางแดงๆ
ปลากั้งก็ดี
หางแดง
ปลากั้งก็ดี ปลากั้ง
ปลากั้ง
หางมันแดงๆ
โอ้ ไก่ตีกินเก่งเลย
ที่ไหน
คุยกับไก่หมอ สุดยอดเลยนะ
นี่ก็พอ
ติดตามมีกับเขาแรงบ่เนาะแต่ว่าเฮาก็สบายใจไปแล้วแหละมีบักหอยอยู่ ครึ่งของ เนี่ยยังบ่ครับโอ้ยังอยู่ ใส่เบ็ดกบไว้สองหลังครับผมพี่น้อง เขียนที่หน้าดึงกินเบิดเนี่ย แถวนี้หน้าน้ำงามคิดว่า มีลูกแบ่งได้ใส่บ่ บ่เนาะ
ถือแล้วบ่
ถือแล้วครับถือแล้วครับ
ถือแล้วบ่
ถือแล้วครับผม
ถอนขึ้นมาถอนขึ้นมา
ถือแล้วครับปลาคอปลาคอคอหน่อย
เขาหน่อยบ่
โอ้โหขึ้นเห็นแต่ว่า โอ้
ดิ้นในดูดิเลย
โห
โอ้ มันงามด้วย
ดุนใจหายครับผม
โอ้ขันใจหายซ้ำนี่นะ โอ้ย
รุ่นนี้รุ่นยาเมีย
รุ่นยานโอ้รุ่นยานเมียบ่
รุ่นยาเมียนี่
โอ้
รุ่นยาเมีย
2 โล 8 2 โล 8โอ้ยานก็สิยานโพดนี่
รุ่นยาเมียเลย
มึงอาหารเย็นเขาครับนี่หอย อีปูครับนี่ จัดไป หาอยู่หากินอีสานตลอดที่เก่าครับผมพี่น้อง ดองแต้มแล้วครับ จำ ปักน้อยๆกับพ่อ ปักลึกบ่ได้ถอดง่ายแฮะ ข้าวโพดข้าวโพด ไอ้กายเซเวียแล้ววะ <laughs> โอ้ดอกบัวงามปานนี้ครับผมพี่น้อง โอ้เนี่ยยังอยู่ครับทั้งนี้ ผ่านไป พอแกเรางมมาเลยครับ
ยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ละ
หลอนบ่ครับ
เห็นไหม
ตั้มคือ
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ ไม่ดีกว่า
พอแกเรา
ไม่ได้
หาหอยครับผมงมหอย หอยปัง
หอยหอยปังงามงาม
โอ้ พอแกเรามันหอยครับเดี๋ยวให้พี่น้องมึงนะครับ
หอยปัง
นี่ครับผมหอยปังดากมันสีแหลมๆเนาะ
ดากแหลมม่น
ดากมันๆแหลมๆแนวนี้นะครับพี่น้อง
ๆแต่ว่าถ้าเชอรี่ดากมัน สวยๆงาม
ดากเพิ่นงามเนาะ
เป็นดากงาม
ไปไหนลูกแม่ข้างนั้น
คือหลอนตอนนี้เป็น
ติดตามดูครับหลังนี่คือดึง คือดึงไปสิ เยอะจับจับจับปั๊บปั๊บโอ้ย หลอนเสย อีปูวะ ให้ลุงแบ่งเคลียร์เมียครับผม ลุงย่านถา ยังเกาะตะแก
ยังไงเหรอ
ฮะ ยัง
ถึงยังก็
ถึงแล้ว
เฮ้ย
รุดแล้วบ่
เฮ้ย
นี่ โอ้มีหอนแมงตับเต่า
เฮ้ยขั้นเบ็ด
เอา
เอ้า
โอ้ยดินอยู่ว่าหันเอง
โอ้ตัวกันกับเป็นหรอ
เขาตาลายวะ
บ่มันถึงอยู่มันกำลังกินมันกำลังกิน
เอ๊ะบางนี้ล้างหนึ่ง อยู่หันคือบ่ถือป่ะ เดี๋ยว นี่แถวนี้ก่อนพี่น้อง
มีห้อยยาง
โอ้นี่ โอ้นี่มองนี่ครับผม เฮ้ย
ต้องเป็นใส่วะครับ
โอ้ยแมงตะเตาครับ แมงตะเตาออกลูกทางหลัง โอ้ยตัวนั้นนั่นเอง โอ้ เอาเลยครับผมพี่น้อง จังกึ่งนะครับจังกึ่งนะครับ ตัวฝ่าเบ็ดครับตัวนี้ โอ้ดึงขึ้นมาค่อยๆนะครับ ป๊าบ
ถึงลิถึงลิ พอได้ปนอยู่พอได้ปนอยู่
นั่น น่า
พอได้ปนอยู่
นั่นบักฟาเวส
โอ้ย
บักฟาเวสเดี๋ยวนี้ โอเค
โอ้ตัวอ้วนดีอยู่โอ้พอได้ตัวเขาลงนะ พร้อมอยู่
จัดไปครับผม หลังนี้เป็นไง หลังนี้ไม่มีนะครับ ไปเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผมทางเหนือยังมีอีกเยอะ โอ้โห ลมครับผม เป็นไงครับผมลังนี่
จะเป็นสิ
ฮะ
จะเป็นแบบนี้สิ
นี่
นี่คือถือต้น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 
เฮ้อ
นั่น
คนหนุ่มใส่ได้นี่
บ่
ครับ น่าโอ้โหรุ่นนี้แล้วครับพี่น้อง
ไปยังปลากัง อู้ยปลากังอีกแล้ว
กังอยู่
กังที่ไหน
โอ้กังกับกังกังกับแซ่บ
กังกับกินได้
กังกับแซ่บ
กังกับป้าเนาะ นั่นเดี๋ยวหอยหน่อย
ปล่อยมันก่อน
ป้าสิตื่น
ปลาจิตื่น มาเนี่ยตะแก ปลากัง
มา
ปลากัง
ปลากังมันมาอยู่น้ำสิกัน
มันอยู่ตื่นๆเนาะ เอาคือมีน่ะ
มันหอยกันละ
ตะแกเข้ากระไดหอยครับเต็มกำมือเลยครับ หอยเต็มกำมือเลยแกปะ
หอยหน่อยหอยหน่อยพี่น้องเอ้ยหอยหน่อย
นี่ เอาฝนกับลิ้นลิ้นเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ไป โอ้นั่น คนถอดผ้าบุกครับ มีบริใส่บ่ ฮึบ ลุงแบง สายคือจังสันลุงแบง
มันถึงมันดิ้นแล้วนะ หมด
โอ้ ลุ้นกันต่อไปครับ โอ้ปลากิเลส
โอ้ปลาขาวนั่น
ปลาขาว ฝนตกเป็นตามาเยี่ยงกบเนาะ ขี่รถมาเลย นี่คือ หมองเฮ้าหวังนะครับแถวนี้ สมหวังไหมเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมพี่น้องครับ แล้วครับ จังหวะย่ามกลับมา
ปล่อยนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปพักจักหน่อยครับผมเดี๋ยวเรากับสิย่ามรอบแรกครับผมตอนนี้เราย่ามกลับมาคือ แกเราได้พักยังครับ
ผักพิงฝ้วย
พักยังนะ
ผักพิงฝ้วย
พักตีนควายบ่
ผักพิงฝ้วย
พิงบ่ พักพิง
ครับพี่ห้วย
ผักพีฝ้วยบ่
ผักผีพวย
ผักพีฝ้วย
ผักผีพวยครับผม
ภาษาลาวเนาะ
ก้านมันจะออกแดงๆใบมันจะออกมนๆ
ผักพีฝ้วย
เวลาเคี้ยวนี่มันจะ มีแจ็คเกอร์แบบว่าเบ้อ
ภาษาไทยเขาเอิ้นผักหยัง
ครับพี่ห้วย
ผักพีฝ้วยกันบ่ ภาษาลาวกับภาษาไทยอะพวกเอิ้นอันเดียวกันเนาะ
เอาลังยางมันก็คือกัน อันนั้นก็ยังว่าอันเดียวกัน
โอ้อันใดอันนั้นเนาะอันนั้นเนาะ
ตัวนี้ก็เอิ่นพักอันนี้ครับ พักหลอกลีบอยู่นี่พักหลอกลีบมันจะเป็นใหญ่ๆ เอ๊มีหน่วยสุกบ่เนาะ ผลไม้ป่า นี่เจอแล้วครับ เขาเรียกว่าผักหลอกลีบ ใบมันสีเปียดข้นๆครับผม หน่วยสุกมันสีหวานออกเปรี้ยวหวานนี่ หน่วยสุก ลูกมันนี่มันสีมีพวกอะไรจังสิ อยู่ข้างใน แต่หน่วยสุกมันสีเหลืองหน่วยดิบมันสีเขียวๆผักหลอกลีบครับเอาให้หน่วยนี้
อิหยังครับ ปกเป๊ะ โอ้สมๆเด่น
มันจะออกสมเปรี้ยวหวานเนี่ย
นี่ละ
นี่ข้างในมันจะเป็นจังสีครับนี่ เนี่ย
ฤาษีกินแตงสีตีก่อนหนวดแล้วสิยาว
โอ้
สีแล้วอยู่ในป่ากินแต่ผลไม้
ออกหวานหวาน เปรี้ยวหวาน นะครับผม เดี๋ยวเรา หุงข้าวก่อนนะจ๊ะ มีเตาสนามมาพร้อมครับผม250 บาทใส่คุ้มค่าดีจ้ะ ของเขาอยู่ไฮอยู่นาอยู่ทงอยู่ทาครับผมพี่น้อง จัดไป
แจ่ม
ตัวเดียวแม่เอาฟ้าหมอกดลงนี่เลย มันบ่แกบ ภาษาไทยมันบ่แกบคือหยัง
ไม่สนิท
ไม่สนิทโอเคครับผม
กัน
เนี่ยครับ
บ่ว่าดอก
ไปครับผมพี่น้องครับย่ามเบ็ดกันเนาะเอาเนาะมัน เดี๋ยว มีไฟสนามเปิดไว้นี่แล้วครับผมพี่น้องครับไฟสนาม รอบนี้กู้ด้วยครับผมพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเราสิไปข้างหน้าต่ออยู่ ครับผมพี่น้องเอ้ยหลังแรกแหกหมานหลังของ
หลังข่อยใส่มันถือไปเทื่อนึงอะเด่น
หลังขน่อยใส่ตัวนี้
บัดนี้ข่อยมาใส่ใหม่ปลาคอบาน
โอ้
เนี่ย
โหวานปลากั้ง
บัดนี้ปลากั้งบัดนี้ปลาคอ
เอาละครับผมรอบแรกเข้า
เนี่ย
มานะครับพี่น้องเอ้ย
ว่าหันว่าขาหน่อยใส่
บ่ บัดนี้บ่อันขน้อยใส่อยู่แต่ว่าขใหญ่มาใส่ที่หลัง
ว่า
โอ้
โอ้
มาเลยพี่น้อย
เอาละ
หลังแรกแหกหมาน
จังกึ่งแล้ว
นี่ คนหลังนี้ ไม่ใส่บ่
บ่ ใส่อยู่ฟังพุ่นตัวหลังเนี่ย
มันไม่ใส่บ่
ไปต้ม
เสียบอย่างเงี้ย คือว่าเสียไปคือกลางเทเลย ขากลางยากมามันก็หำเลย
เนี่ยบ้านเท่ๆ เท่ๆเท่ๆเท่ๆ
โอ้ยโอ้ยเนียนคักพี่น้องเอ้ย ฮึบ
ฮึบไปเข่งไปเข่ง
ฮึบชู คุณหมอ
คุณหมอตัวนี้
เข่งเขา
คุณหมอครับผมคุณหมอ
บ่ได้ตบ
ระวังเลยเราฉีดยาเลย เราฉีดยาเลยแช่ยาเลยยาบำรุง
ยาบำรุงยาบำรุงใครอยู่เลย
ไม่ใช่ว่า ปลาเขามุนอยู่ ไปไหนตรงไหน ดึงอย่างแห้งอยู่เลย ลุ้นกันครับผมพี่น้องครับ
ผมนี่
ปักเบ็ดร่วมไปครับผมขากลับมาเฮาก็ หยิบไปเลย เนี่ยแน่ อุ้ยว่าจะถึก ติดตามครับผม ผ่านมาหลายหลังแล้วครับผมพี่น้องครับ
หลังนึงจะใส่เลย
ผมใส่อยู่หลังนึง อย่างนอดึง อุ้ยว่าแต่เอียน เป็นไงเบ็ดกบถือกว่า ลุ้นกันต่อไปครับผม
ช่วงนี้ช่วงกบเลียดบ่
หนึ่งครับผมพี่น้อง ฮังนก
วิศวกรโอ้ยแต้น
ฮังนกกระจาบ กระจอกบ่ ฮังนกกระจอกครับผมพี่น้อง
โอ้ยกระจอกบ่
โดยธรรมชาติของมันคือมันสิเฮ็ดหม่อง
ไก่รัง
ไก่รังแตน
เพราะมันสิป้องกัน
อ๋อ มันก็คือป้องกันพวกคนนี่ล่ะสิไปเอาฮังมัน
พวกนกพวกแล้วพวกหยังนะ สำคัญคนล่ะ
ถ้านกสิมาเอา หรือคนสิมาเอานี่ มันสิมีแตนลามนี่ป้องกันมันครับผมนี่ นี่ โอ้ย ยากยากเลย นี่ฮังมัน ฮังมีแต่ฮังงามครับผม พุ่นพี่น้อง โอ้ ไปก่อน แตนแตกออกมาแล้ว แมงดาครับผมพี่น้อง นี่จับได้บ่ล่ะนี่ จึ๊บ ตัวถึกตัวแม่ มึงจังได๋
เอ้ย แม่แมงดา โอ้ ใส่ละผู้สาวบัด ฮะ ใส่ลูกน้องมันคือสิ
นี่ดิ เสื้อดำๆ ใส่ลงไปครับผม
หอมอยู่ตัวล่ะ
ฮะ
หอมอยู่
ได้กินอยู่บ่ โอ้ย เล่นไว้ดี
อีหลี
โอ้ ดังดี ติดตามกันต่อไปครับผม ยังสิถืกหน่อยแต่ปลาก็ได้เนาะ
มันบ่ถืกกันแล้วเฮ็ดจั่งใด เออ พอได้ซดน้ำอยู่แล้ว
โอ้ย กะหมานแท้ละ ผมตกเอาเอียนหน่อยก่อน อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่ อยู่ครับ นั่น ปึ๊บ โอ้ โอ้ <laughs> บ่ได้จ้อย ไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ ผลงานแล้วครับ
ใช่เลย
โอ้ จับ หอยเนาะ
ใช่เลย ยังจับได้แมงดาตัวหนึ่ง
นี่ แมงดาหนึ่งตัว เมื่อไหร่บ่ อ้าว นี่นะครับผม ผลงานครับผม ปลาค่อกั้ง ปลาช่อน ปลาเข็ง หอยกะปูครับผม แมงดา นี่คือกับข้าวแลงเฮา กินแล้วก็สิเดินทางเข้าป่าต่อ ติดตามด้วยครับผมพี่น้องครับ
เห็ดมันต้อง มันไต่หำเนาะ มันสิเห็น
นี่ก็ ฟักเร็วๆนะครับอย่าเอ็นยานหลาย
โอ้ครับผม เมืองเตียล่ะเห็นบ่เร็วปานใดนี่
กำลังเฮ็ดแนวกินครับผม โอ้ยป้านี่สดน้ำเนาะ มันเป็นแต่อีตนเลยเนาะ ป้าก็ได้ ต้มหอยครับผม นี่ละเมนูเด็ด หอยกันขึ้นซื้อว่าหอยนี่มีแห้งเลยเด้อเฒ่าแก่
แห้งดีเด้อ
ต้มหอยเนาะ
นี่ครับผมเอาแกะตาหอยครับผมต้มหอยสุกแล้ว เดี๋ยวมาแกะตาหอยกัน นี่หอยปังมันสิก้นมันสิม่นๆไอ้ก้นมันสิ เรียวๆเนาะ
ดากเรียว
ก้น มันสิเรียวๆ
เหลี่ยมๆคือก้นดะก้นผู้ใดผู้หนึ่ง
แต่หอยเสือดื้อดากแล้วคือหอยคือดากลูกแบ่ง
น
หอยสี่รีด่างต้น
ตัวนี้เชอรี่เนาะ นี่เชอรี่ นี่เชอรี่ครับผมโอ้ตัวนี้ แม่นบ่ตัวนี้เนาะนี่เชอรี่เนาะ
หอยปัง
มันสิบ่เรียวเนาะ
หอยปังคือ
หอยปังมัน สิยาวกว่า มันสิเรียวๆนะ เรียวสวยสมรูปสมส่วนมัน แต่ตัวนี้ดากมันสิสั่นกุดุด หนามันสิใหญ่บัดนี้ตัวนี้คือหอยเชอรี่ หอยโข่งก็เอาคล้ายๆกันเนี่ย
โอ้ ดากใหญ่
เออ
นะโอ้ดากน้อยนะหนาใหญ่
<laughs>
เข้าสูตรแล้วเนาะตัวนั้น
แต่ว่าหอยพวกนี้มันสิมีตาได้ครับผมพี่น้องเดี๋ยวสิแกะตาให้มึงเดี๋ยวให้ตาแกะตามันมึง ตัวนี้ตาแกะ ให้ตาแกะมึงตามันนะครับผมพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ออกมันเป็นไง มันก็คาอย่างที่เนาะ
ถ้าบ่ออกมันก็ขาด
<laughs>
โอ้บอกไปหน่อย
ฮึบ
อ๋อ ไม่ขนาดอู้
ฮึบนี่ละเดี๋ยวเขาก็ล้างอีกทีนึง นี่เดี๋ยวมึง
ตัวนี้หอยเชอรี่
ครับไข่มัน
ไข่
ส่วนตามัน นี่
ตาหอยพี่น้อง มันตามันหรอกตาหอย
เนี่ย ตัวนี้เอาออกมามันจะเวลาเขากินมันจะ
ตาก็อยู่ส่วนนี้แหละ มันก็อยู่เลาะกับยายเลย
<laughs> ตาอยู่ก็ได้อยู่แล้ว นี่ครับ นี่ถือเอาตาออกไปแล้วนี่
มาทานครับ มันบ่ตาย ตายมันอยู่
น้ำปลาแดกครับผมใส่ลงไป
เอาละ
เนี่ย
เอาเป็นยาครับขาดบ่ได้
ขาดไม่ได้
การเฮ็ดแนวกินนี่ขาดบ่ได้เลย
ไม่งั้น ไม่อร่อย บางคนเขาก็บ่กินผงชูรส แต่เขา
ผงนัวกินได้
กินรสราชาได้เด้อพี่น้องเด้อผงชูรสบ่กินกินรสราชาเอา
ลงเลยเนาะ
ลงเลยครับปาบลงไป ใบกะเพรากับต้นหอมครับผม
น้องแซ่บแล้ว
แซ่บซ้ำนี่
ปิดไว้ก่อน
ปึ๊บ มะเขือเทศใส่3หน่วยเนาะ
ครับ
มา3คน มะนาวก็ใส่3หน่วยเนาะ
บ้า โอ้ตรงไว้ผมใส่ ต้มไม่ได้ครับ
ใส่เพียงเดียวก็สมแล้ว
ใส่บักนาวก็ได้ดอก
ใส่มะนาวอะไร
ดีเด้ได้ต้มปลาก็จะได้กินแม่ครัว
เพราะว่าเดี๋ยวตัวใหญ่เฮาสิซอยทิ่ม ครับผมพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆครับผม
เรียกนะ
ต้มปลา
กิน
ต้มปลาต้มกระปู
ใส่ผงนัวเลยบ่
ใส่แล้วใส่บ่ละ
ต้ม แมงดา โอ้
แอม
แซ่บ เขากำอีกบาดนี่
แซ่บแล้วบ่ บ่มี
บ่แซ่บก็ต้องสู้แล้ว
บ่ มา
มาพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องบ้านแถวนี้
ผักยังบ่โอ้ผักหัวลิง แม่นบ่บ่จิรด
แม่น
โตนี่ก็แซ่บอยู่ตัวนี้ โอ้
เสียงสดสุดยอดเลย
แซ่บน้ำลาซาบ่ ฉันต้มใส่ปลาต้มปลาใส่หม้อนี่แซ่บเลยเลย
สูตรอุดรอีกแล้ว
สูตรอุดร กันใส่น้ำน้ำเหมือนแซ่บแม่ง แซ่บแต่น้ำกับตอน
นี่ตำบักหุ่งครับผมพี่น้องมา แซ่บ
ก็บ่หอย หัวหอยอุจูเลย
สมพอดีเลย
ตำบักหุ่งก็แซ่บแต่ตอนเนี่ย
โอ้โหพอดีป่ะ
ไปยังแบบ ไปหัวลิงอีกเลยบ่ หัวลิงกินกับตำบักหุ่งมันก็แซ่บแล้วเนาะ
ต้มพูเลย นะพี่น้องมากินข้าว กินข้าวแลงกันกินแล้วก็สิเดินทางอีก เครียดในโพดแมงดานี่สิกินมันก่อนไปย่ำได้มันหายโพดแมงดา
มันเป็นยังไง
หายที่หน้าบูดหน้าบึ้งหน้าขึงหายก็มาหาโทษ
เดี๋ยวสิถามแมงดาเลยสิถามแล้ว
เลยจัดการมันเลย
สิถามแล้วเหรอ
อู้แต่ว่าหอมดีเลยแกเอา หอมอยู่หอมอยู่เอา
เอ้าอีหลีบ่
หอม อู้จะได้ตำป่น
ปกติตัวแม่เลย มันหอม
ขิวคักโอ้ย
มันได้นะ
น้ำบ่อาบบ่มันก็จิ๋วเลย
คือกูหอมอยู่ซื่อเลย
ฮ้อนฮ้อน
ถึงสมตำป่ะ
ถึงแล้วถึง
โอเคไหม
เบิ่งมันลิ้นกินกับตำบักหุ่งไปก็ กินแล้วบ่ได้หลับได้นอนเลย
เป็นจังไดล่ะย่างเก็บเห็ดบ่
ย่างเก็บเห็ด ตำบักหุ่งมันต้องใส่มือเนี่ยจะหน่อยเร็วกว่าแซ่บ ได้หยุมได้จับมันแซ่บเลย
ไปหาอะไรบ่
ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวขอกินข้าวกินน้ำก่อนเพราะว่าเฮาสิ เดินทางต่ออีกอยู่ เนาะ
ใส่เบ็ดนี่มันก็ยังบ่จุใจเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
มันน้ำบ่มีครับมาใส่หนองแท้ๆก็ยังน้ำบ่มีอยู่พุ่นอยู่เลิกๆในป่าหญ้ามันใส่บ่ได้เนาะ ก็ติดตามมือครับผมน้ำมาเฮาสิได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก ยังคอยลุ้นกันต่อไปนะครับ
นี่อาวุธเฒ่าแก่เราบ่ทันถอดออกมาเด้
กันออกมานี่มอดจอกินเบิดแล้ว
<laughs> เราบ่ทันได้ซักดาบออกมาอยู่
วัด
เข้าฟักไว้อยู่
บ่แม่นมอดกินเบิดแล้วบ่เนาะ
อยู่
เอาละครับผมคลิปนี้ก็
ครับ
ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมกินข้าวกินน้ำกัน เดินทางต่ออยู่ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม แซ่บ
หอยหอยใหญ่ๆก็ได้ถามหอยเป็นยังไงหอยอ่ะ
อุ้ยก็ย่านมันเกินลึด ค่าข้อนะ
โอ้
หน่วยใหญ่หลาย
ไอ้เขาโก้เลยสิเหรอ